ถ้าเพื่อนๆกำลังหาปุ๋ยไปใส่ต้นทุเรียนนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังสนใจปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษแต่ปุ๋ยหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็นเบอร์แรกเลยนั่นก็คือปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ครับถามว่าทำไมผมถึงต้องเลือกตัวนี้ทั้งๆที่ Join&Coin เนี่ยมีปุ๋ยหลายๆชนิดเนาะเพราะว่าเงื่อนไขของต้นทุเรียนเนี่ยเรามักจะมีปัญหาเรื่องของรากเน่าโคนเน่าต้นทุเรียนมันอ่อนแอมากครับถ้าเกิดว่าเจอเชื้อราไฟทอปธอราซึ่งพอผมไปนั่งคิดคำนวณว่าเฮ้ยทั้งปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม ทองล้นหรือว่ามูลค้างคาวเนี่ยตัวไหนมันจะเหมาะกว่ากันผมก็เลยว่าไหนๆสามตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติเดียวกันอยู่แล้วธาตุอาหารก็เท่ากันอยู่แล้วทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยแต่ปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม มันจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานี้ด้วยพอเวลาเราใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม นะหว่านไปปุ๊บสิ่งแรกที่มันจะลงดินนั่นก็คือแคลเซียมกับซิลิก้านาโนที่มันเคลือบอยู่บริเวณผิวเม็ดอะฮะที่มันเป็นสีส้มๆอ่ะนั่นแหละมันคือแคลเซียมกับซิลิก้านาโนซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติปรับค่าดินจากที่มันเป็นกรดอยู่เนี่ยให้กลายเป็นกลางครับเอาจริงเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้มันจะอยู่และขยายพันธุ์ได้ดีเมื่อดินมีค่าเป็นกรดแต่ถ้าเกิดว่าดินมันเริ่มมีค่าเป็นกลางปุ๊บเชื้อโรคพวกนี้มันจะอยู่ไม่ได้มันก็จะทำให้เชื้อโรคเหล่านี้มัน stop การเติบโตครับหลังจากที่แคลเซียมกับซิลิก้านาโนละลายอยู่ในดินเรียบร้อยแล้วปรับสภาพดินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นเม็ดสีดำๆไอ้เจ้าเนื้อในสีดำๆเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาด้วยมันก็จะช่วยเข้าไปทำลายเชื้อโรคเชื้อราที่มันกำลังอ่อนแออยู่ก็กินหมดเลยครับส่วนธาตุอาหารเนี่ยทั้ง เจ ซี หกสามสาม ปุ๋ยทองล้นแปดสามห้าหรือปุ๋ยค้างคาวหกสามสามเนี่ยมีธาตุอาหารเท่ากันก็เลยว่าเฮ้ยปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เนี่ยควรจะเป็นเบอร์แรกเลยครับที่เพื่อนๆควรจะลงยิ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เคยใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin มาก่อนเคยใช้แต่ปุ๋ยเคมีเคยใช้แต่ปุ๋ยคอกตัวนี้เหมาะที่สุดเปิดหัวด้วย เจ ซี หกสามสาม หลังจากนั้นเพื่อนๆจะใช้ เจ ซี หกสาม ต่อเนื่องหรือจะเปลี่ยนเป็นทองล้นก็ได้เหมือนกันแต่ผมอยากจะให้เปิดหัวด้วย เจ ซี หกสาม สาม ครับจริงๆอ่ะปุ๋ยตัวอื่นผมก็ขายได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆยังปักใจจะเอาตัวอื่นผมก็ขายให้ได้แต่ผมไม่ใช่พ่อค้าไงผมไม่ใช่คนขายผมปฏิญาณตัวเองเป็นที่ปรึกษาทางการเกษตรของเพื่อนเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมว่าดีผมก็ต้องแนะนำเพื่อนๆอันไหนที่ผมว่าเอ้ยมันเอาไว้ก่อนเว้นไว้ก่อนผมก็ต้องบอกเพื่อนๆไม่ใช่ว่าปุ๋ย เจ ซี หกสาม ผมขายแล้วผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นมากครับไม่ใช่นะครับได้เท่ากันเลยกระสอบหนึ่ง แปดสิบห้าคะแนนเท่ากันหมดนอกจากนี้นะฮะปุ๋ย เจ ซี หกสาม ยังราคาถูกกว่าปุ๋ยชนิดอื่นด้วยก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะทดลองว่าปุ๋ย Join&Coin เนี่ยมันดียังไงลองดูครับ เจ ซี หกสาม สาม เริ่มเปิดหัวก่อนเลยครับเดี๋ยวงวดต่อไปก็ใช้ตัวอื่นก็ได้นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ เจ ซี หกสาม สาม เป็นเบอร์แรกเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วในรีวิวอ่ะฉันอยากจะได้แบบรีวิว เจ ซี หกสามสาม เป็นปุ๋ยที่พัฒนาสูตรมาจากของเดิมเพื่อนๆคิดว่าของเดิมหรือของที่พัฒนาสูตรอันไหนมันจะดีกว่ากันล่ะการพัฒนาสูตรของ เจ ซี หกสาม สาม มันอยู่ในการ คิว ซี ของ Join&Coin ซึ่ง Join&Coin ได้ศึกษาจากของเดิมว่าเฮ้ยเขามีลักษณะเด่นเขามีลักษณะด้อยแบบไหน เราก็เอามาทำให้ เจ ซี หกสาม มีลักษณะเด่น และพัฒนาข้อด้อยให้เป็นข้อเด่น แบบไหนดีกว่ากันล่ะ สุดท้ายแล้วอยู่ที่เพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะตัดสินใจแบบไหนอยู่ที่เพื่อนๆเลยครับ ผมยินดีขายได้ทุกประเภทฮะ แต่ในฐานะของที่ปรึกษาการเกษตรของเพื่อน ผมแนะนำเป็น เจ ซี หกสาม เริ่มเปิดหัวเรื่องก่อนครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ การตัดสินใจอยู่ที่เพื่อนๆนะครับ หวังว่าปุ๋ยของผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ต้นไม้เพื่อนๆมีสุขภาพดีเติบโตแข็งแรงในเร็วนี้นะครับ สวัสดีครับ